พาเที่ยวอยุธยา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง Hello Thailand 99 นะครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่บ้านรักนาคาเฟ่ครับเพื่อนๆ บ้านรักนาคาเฟ่ตอนนี้บอกได้เลยว่าบรรยากาศตอนนี้บอกได้เลยว่า สวยงามสุดๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมดูรอบๆนะครับเพื่อนๆ ใครที่เจอคลิปนี้ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดคอมเมนต์ ไว้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์ครับ หลังจากที่เพื่อนๆหาที่จอดรถได้เรียบร้อยแล้ว เราก็เดินเข้าไปตรงหน้าร้านเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงหน้าร้าน จะเป็น บอกได้เลยว่าสวยงามมากครับเพื่อนๆ จะเป็นตัวหนังสือสีเหลือง สามารถถ่ายรูปได้เลย จะเป็น จุดเด่นของร้านได้เลยทีเดียว หลังจากนั้นซ้ายมือก็จะมีมุมของมุมกาแฟ เพื่อนก็สามารถ สั่งกาแฟมานั่งทานรอบๆได้เลย ก็จะมีโต๊ะ ก็จะมีด้านหน้าที่เป็นเคาน์เตอร์ หรือว่าด้านข้าง หรือจะเป็น บน ขอบสระก็ได้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีโต๊ะนั่งตรงกลางน้ำที่ สำหรับเป็นทางเดิน ผ่านไปตรงในส่วนของถ้ำแล้วก็น้ำตก ตรงทางเดินก็จะมีโต๊ะสำหรับนั่งได้อยู่ประมาณ 3-4 คนได้ครับเพื่อนๆ เป็นมุมสบายๆครับเพื่อนๆ ก็บอกได้เลยว่า เป็นโต๊ะที่แบบนั่งแบบชิลๆหรือว่า นั่งจิบกาแฟได้ หลังจากนั้นที่เราเดินผ่านเข้าไปก็จะมีในส่วนของน้ำตกครับ น้ำตกก็จะเป็นน้ำตกที่แบบบอกเลยว่าสวยงามมาก คือถ้าใครเคยไปแล้วจะบอกว่า ยังสวยเหมือนเดิม หลังจากนั้นข้างๆน้ำตกก็จะมีถ้ำที่กำลังสร้างนะครับเพื่อนๆ เดินเข้าไปข้างในก็จะเป็นลักษณะของ เป็นคล้ายๆหินย้อยนะแถวในถ้ำนะ ก็เหมือนในถ้ำอะครับ จะมีหินย้อยแต่ว่า ตอนนี้กำลังสร้าง แต่ถ้าสร้างแล้วถ้าเกิด มีในส่วนของไฟเข้ามา ก็บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราพาชมในส่วนของ น้ำตกแล้วก็ถ้ำแล้ว เพื่อนๆก็ เดินดูรอบๆได้ครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราเดินดูเรียบร้อยแล้วจนแบบอิ่มหนำสำราญแล้วก็บอกได้เลยว่า ไปแล้วอยากไปอีก โอเคสำหรับการเดินทางที่นี่ใช้เวลา ประมาณ 50 นาที ตอนนี้ผมใช้เวลาประมาณ 50 นาที คือเนื่องจากผมอยู่ไกลสำหรับคนไหนที่ อยู่ไกล หรือว่าอยากจะมา ไม่ยากครับเพื่อนๆ เราก็ไปที่ Google แผนที่ได้เลย Google Map แผนที่ได้เลย บอกได้เลยว่าไม่พลาดแน่นอน ใครที่สนใจมาเที่ยวบอกได้เลยไม่ผิดหวังครับ ส่วนคนที่เคยมาแล้วก็คอมเมนต์ ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก่อนจะไปฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Hello Thailand 99 ไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ใหม่บอกได้เลยว่า สวยไม่แพ้ที่นี่แน่นอน ใครอยากจะให้ผมไปทำรีวิวอะไรเพิ่มเติม เช่นกางเต็นท์ หรือว่าการเดินป่า หรือว่าการทำอาหารก็ได้นะครับเพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย สำหรับวันนี้ พาเที่ยวอยุธยา บ้านรักนาคาเฟ่ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกัน นะครับ เจอกันคลิปหน้า Hello Thailand 99 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเจอกันในคลิปถัดไป